อะไรครับ ไปกันเลยทุกคน โอ้ ไปไปขับรถเล่นกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมมาแล้ว เฮ้ย ทำได้ไงวะ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว เรสซิ่ง บอย Channel นะ ผมจะไปขับรถเล่นกันเลยครับ ไปกัน โอ้อะไรเนี่ยรึงรังสมุด เฮ้ยเนี่ยอะไร ไปเลยครับ ไป เออได้ ว่าไงไปด้วย ซิมบับเว อะไรครับ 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 What? What the fuck? ไปกันเลยทุกคน โอ้ ไปไปขับรถเล่นกัน ไปดิ เฮ้ยเฮ้ย แซงไปเลยโอ้ย ก็ได้อยู่แล้วครับน้องๆ โอ้ เสียงอะไรวะ โอ้สิบล้อ นี่ครับผม โอ้เหือดมาด้วย เอาดิ เอาเหือดมาเลยโอ้ย โอ้ยเราอยู่หัวรถสิบล้อด้วยครับ ตามที่กันขาวไปเลย โอ้ยตกใจ โอ้ย โอ้ยบ้า เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหไม่ใส่ด้วยเลย โอ้โหมันจะตรงไหนเนี่ย โอ้โหไม่ เฮ้ยกับเพื่อนสาวอะไรเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหน่อยนะ โอ้ยจะปีน โดดตุ๊กแก เฮ้ยเดี๋ยวได้แล้ว เฮ้ยผมรอรอบอยู่เมื่อกี้ โอ้โหไม่กล้าแซงเลย เอาดิ เต็มที่ไปเลยมาดิ โอ้โหตายผมตายโอ้โหพี่เขาก็ไม่สน ไม่บอกให้ผมเลยนะ โอ้โหรถลูกเลย นี่ครับวัดเวียงสะ รถลูก เอาดิ ไม่ยังไงรุ่น <laughs> เอ่อไปรุ่น โอเคครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวมาลอง ทางสั้นกันดูนะครับ มาเร็ว เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ มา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 ทางสั้นสักหน่อย โอ้โหอะไรเนี่ย ให้ตายผมจะไม่เหยียบมันแน่นอน เอาดิ โอ้โห โอ้โห เอาดิ เอาดิ โอ้โหนั่งสวนสบายโอ้โห แค่นี้แพ้ไปสิบทำไมต้องขับเลย คลิปที่แล้วก็แพ้ไปร้อยสิบโอ้โห ยังไงวะ ต้องจัดใหม่แล้วปะเนี่ย โอ้โหของเขาสามเกียร์ของผมสามสี่ เอาดิ เอาจริงแล้วรอบนี้มาดิ โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ยมานั่งมาแล้วครับผมหมด ตายตายพอแล้วยกเลิกยกเลิกกินโอ้โหตายตายแบบนี้ตายตาย ไปกันต่อเลย กลับทางเดิมนะครับ ขับรถเล่นแบบชิวๆนะน้องๆ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ย อะไรวะ เอาเปล่าเอาเล่นเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า เอาดิ โอ้โหรอบจัดมาก โอ้ เอาดิ โอ้ยต้องเส้นเลย เฮ้ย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  โอ้โห เอาดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนผมมาแล้ว เฮ้ย ทำได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวมาจริงๆโอ้โหรถแม่งหยุดมากเลย ผมก็ต้องให้ช่างเบงเช็คใหม่แล้วตายแบบนี้ตาย ไปไปไปโอ้โหรถหนักมากโอ้โห โอ้โหรูดแล้วรูดแล้ว เอาดิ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 เอ้ย เอ้ยวีอาวีอาเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหจับเป็นโยกเลย มันส่วนผมอีกแล้ว ส่วนผมอีกแล้ว เฮ้ยมันส่วนผมอีกแล้ว ตายตายโอ้โห โอ้รถลูกเลย ตายสิครับแบบนี้ อ่ะ เอาดิ
Nope. Okay.
ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขี่รถเล่นชิวๆกันนะครับสองคนโอเคสำหรับวันนี้ก็